เจ้าหญิงกับสบู่วิเศษ ณ ปราสาททอบอุ่นหลังเมฆหมอก มีเจ้าหญิงองค์หนึ่งพระนามว่าอัญชัน แต่เจ้าหญิงไม่ชอบอาบน้ำเอาเสียเลย เธอคิดว่าการอาบน้ำเป็นเรื่องน่าเบื่อที่สุดในโลก เฮ้ย น้ำก็เย็น แถมยังต้องถูกถูด้วยใยบวบสากๆอีก เจ้าหญิงบ่นพึมพำในห้องของเธอ มีของเล่นและขนมวางเกลื่อนกลาดไปหมด แถมมีกลิ่นแปลกๆที่อธิบายไม่ถูกลอยอบอวนอยู่ วันหนึ่งชบา นางกำนัลคนสนิทถือกล่องไม้เล็กๆเข้ามา ฝ่าบาทเพคะ หม่อมฉันนำสบู่ก้อนวิเศษจากป่าต้องมนต์มาถวายเพคะ ชบาเสนออย่างนอบน้อมด้วยรอยยิ้ม เจ้าหญิงอัญชันทำหน้ายู่ สบู่วิเศษ มันจะวิเศษขนาดทำให้กลิ่นเปรี้ยวๆของชุดนอนหายไปได้เหรอ แต่เพราะเกรงใจเพื่อนรักจึงยอมรับมาดูอย่างไม่เต็มใจนัก สบู่ก้อนนั้นมีสีฟ้าอมชมพูสวยใส เมื่อถูกน้ำเพียงนิดก็เกิดฟองฟอดใหญ่เบิ้ม ฟองสบู่ก้อนแรกพุ่งขึ้นไปชนเพดานห้อง แล้วฟองนั้นก็ยกหม้อซุปที่ยังไม่ได้ล้างขึ้นลอยได้ เจ้าหญิงอัญชันหัวเราะคิกคัก โอ้โห สบู่วิเศษจริงๆด้วย ดูเหมือนมันอยากจะพาของสกปรกไปทิ้งให้หมดเลย เธอรีบหยิบสบู่มาถูแขนตัวเองอย่างรวดเร็ว โดยไม่ตั้งใจ ฟองสบู่ก้อนโตเท่าตัวเธอจึงผุดขึ้นมาโอบอนอบอ ฟู่ ฟองสบู่นำเจ้าหญิงลอยออกจากหน้าต่างห้องไปอย่างรวดเร็ว เจ้าหญิงอัญชันโบกมือให้ชบาที่กำลังยืนตกใจอยู่ที่ระเบียง ไปเที่ยวกันเถอะนะชบา ฟองสบู่กลมใสพาเจ้าหญิงลอยสูงเหนือหลังคาปราสาท เธอเห็นสนามหญ้าและต้นไม้กลายเป็นของจิ๋ว เธอรู้สึกว่าเสื้อผ้าที่สวมอยู่เริ่มเบาและหอมขึ้นมานิดๆอย่างน่าประหลาด แต่แล้ว ฟองสบู่ก็พุ่งเข้าใส่รังนกกระจิบใหญ่บนต้นไม้ใหญ่ นกกระจิบกว่า10ตัวบิน แตกฮือออกมาอย่างตกใจ พวกมันพากันจิกฟองสบู่นั้นจนแตกพละ โครม เจ้าหญิงตกลงไปในอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ที่ชบาเตรียมไว้พอดีเป๊ะ น้ำในอ่างเต็มไปด้วยฟองสบู่วิเศษมากมาย แต่คราวนี้เสื้อผ้าของเจ้าหญิงสะอาดและหอมสดชื่นแล้ว หม่อมฉันคิดไว้แล้วเพคะว่าฝ่าบาทคงจะต้องกลับมาอาบน้ำ ชบาหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจ้าหญิงอัญชันก็ชอบอาบน้ำเป็นที่สุด เพราะเธอรู้ว่าการทำตัวให้สะอาดหมายถึงการได้เล่นสนุกกับสบู่วิเศษและผจญภัยในฟองสบู่อีกครั้ง